สวัสดีครับแฟนคลับช่องอเมเจอร์ ชาแนล มื้อนี้เฮาสิมาแจ้งข่าวแฟนคลับทางช่อง YouTube นะครับ แฟนคลับช่อง YouTube ของอเมเจอร์ ชาแนล ก็ชุดที่สร้างเอาลงให้เบิ่งนะครับ ชุดนี้เบสสี่สิบแปดใบ ประกอบเสร็จเรียบร้อย แล้วก็เสียงกลาง ยี่สิบใบ บวกโฟร์ไฮนะครับ ซึ่งขอแจ้งข่าวว่าได้ผลสรุปแล้ว ไปประจำการหมอลำคำผุนร่วมมิตรนะครับ ซึ่งขอบคุณหลายๆนะครับ ทั้งหมอลำคำผุนร่วมมิตรที่ยังไว้วางใจใส่อเมเจอร์ ทั้งระบบทั้งเซตนะครับ ขอบพระคุณหลายๆ ตอนนี้ทางก็เตรียมพร้อมเรียบร้อยนะครับ พร้อมที่ที่จัดส่ง ถ้าบ่มีอิหยังเปลี่ยนแปลงพรุ่งนี้มื้ออื่นนะครับ เพิ่นสิเดินทางมารับเซตนี้นะครับ ทั้งเซตตู้เบส สี่สิบแปด ใบ พร้อมเสียงกลางแหลม ยี่สิบ ใบ เพิ่นสิเอาไปใช้ช่วงก่อนปิดฤดูกาลนะครับ ก่อนปิดฤดูกาลเอาไปใส่สุดยอดแน่นอนครับ ตู้เบสดอกรุ่นใหม่ ดอกแดง หนึ่งแปดหนึ่งสองห้า Monster ระบบเสียงคุณภาพแน่นอนครับ เสียงกลางก็เป็นแหลมตัวใหม่นะครับ ตู้โฟร์ไฮเป็นแหลมเน็กซอนนะครับ คุณภาพเสียงใสจับกว่าเก่าแน่นอนครับกว่ารุ่นรุ่นที่เพิ่นใส่อยู่ ดีก็ตัวที่เพิ่นใส่อยู่นะครับ ทั้งเบสและกลางแหลม รับประกันคุณภาพโดยเฮียสงเมเจอร์ และช่างทีมช่างนะครับ ช่างจ่อย รับประกันคุณภาพครับคำผุนยุคปรับปรุงใหม่ เบสตัวใหม่ สี่สิบแปด ใบ ข้างละ ยี่สิบสี่ ใบ แล้วก็เสียงกลางแหลม ข้างละ สิบ ใบ บวกโฟร์ไฮแล้วนะครับ ฝากแฟนครับคำผุนรวมมิตรครับติดตาม เป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามเบิ่งผลงานฟังเสียงระบบ ตู้ลำโพงชุดใหม่ ของคำผุนร่วมมิตรนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้สร้างน้ำนะครับ แฟนคลับคำผุนร่วมมิตรก็มากด ติดตาม กด ไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ ทีมช่างในเด้อครับเด้อ แล้วก็ฝากให้แฟนคลับไป ลองติดตามฟังเสียง ระบบ คำผุนร่วมมิตรระบบเสียงชุดใหม่ ไม่แกะกล่องเลยนะครับ ทั้งเสร็จทั้งระบบเลย ฝากแฟนคลับ เข้าไป เบิ่งผลงานของเพิ่นได้นะครับ สร้างรับประกันว่าแน่นอนนี่ลีครับ ตู้ชุดใหม่เนี่ย ดีกว่าชุดเก่าที่เพิ่นใส่อยู่นะครับ ชุดเก่าที่เพิ่นใส่อยู่ก็มันจะเป็นยุคแรกๆนะครับของอเมเจอร์เฮา ก็ถือว่าสุดยอดอยู่ครับยุคนั้นแต่ ชุดใหม่นี่เป็น ปรับปรุงใหม่นะครับ คุณภาพดีกว่าเก่านะครับดีกว่าตัวเก่าที่เพิ่นใส่อยู่ เบสนี่ก็ สุดยอดกว่าตัวเก่านะครับ ตัวตัวไอ้ตู้เบสเนี่ยเสียงกลางแหลมเหมือนกันครับกลางแหลมนี่ก็ เป็น ระบบใหม่ กับตู้แบบเก่านะครับก็ก็ปรับปรุงใหม่ปรับปรุงขึ้นมาใหม่นะครับแล้วก็ดอกก็ปรับปรุงใหม่ เสียงแหลม เสียงแหลมแต่ว่าเสียงกลางนี่ก็ เป็นตัว เก่านะครับ สี่ห้าศูนย์ วี ทู Neo นะครับ คุณภาพเสียงบ่ต้องบรรยายเลยครับ ดอกรุ่นนี้กับตู้เมเจอร์นี่สุดยอดแน่นอน สวยงามครับเสียงดีครับแล้วก็ฝากติดตาม หมอลำคำผุนร่วมมิตร สร้างก็อยากไปฟังเมืองอยู่นะครับผลงานอยากฟังเสียงน้องบ้านนะครับ เสียงกลางแหลมตัวไม่เนี่ย เต้ย โสตายนะครับฉายาเต้ยโสตาย โอ้โทรศัพท์ก็ได้ ฉายาเต้ยโสตายนะครับฝากแฟนครับติดตาม เบิ่งผลงานผลใด เดี๋ยวคลิปหน้าสร้างก็จะอัปเดตให้เบิ่งอีกทีนึงนะครับ เอาจอระบบของเขาให้มันเรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้วก็ มื้ออื่นถ้าบ่มีหยังเปลี่ยนแปลงเพิ่นก็สิเดินทางมารับนะครับ ผู้ใด มักยกออกไอ้มักไอ้ใส่กำลังกับมืออื่นก็โอ้สร้างกับลิ้นสิลิ้นล้วนแล้ว มาซอย ยกตู้ได้นะครับ รับสมัครผู้มายกตู้ซอยครับ มืออื่นเพิ่นสิเดินทางมารับนะครับ ถ้าบ่มีหยังเปลี่ยนแปลงนะครับ ฝากให้แฟนคลับติดตามนะครับ ว่าชุดต่อไปสร้างเสียให้ผู้ใดอีกนะครับ ก็ไปเรื่อยๆครับเฮ็ดชุดนี้แล้วก็เฮ็ดอีกชุดต่อไป เป่าแปลนนี่แหละครับสร้างก็สิเร่งเฮ็ดอีกต่อไปครับอีกชุดต่อไปให้แฟนคลับให้ลูกค้าได้มารับ ของดีไปใส่ครับ คุณภาพเสียงสุดยอด อันดับต้นๆเลยนะครับ ไอฝากถึงคนนอนนานะครับเด้อ ยังจิตหอดจิตถึงอยู่นะครับ ช่อง YouTube คนนอนนานะครับเอาแล้วพอกันคลิปหน้าครับผม ให้มันหมานครับ สวัสดีครับ